สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเปิดฉากหามุมนะคะของกล้องวัดมุมมือสองนะคะยี่ห้อ Topcon ค่ะรุ่น DT-120 นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเมื่อเราตั้งลูกน้ำฟองกลมลูกน้ำฟองยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราทำการเปิดตัวเครื่องนะคะ กดไปที่ปุ่ม power ค่ะ จากนั้นนะคะหมุนตัวกล้องนะคะแล้วก็เลนส์กระดกนะคะเพื่อทำการ เซตค่านะคะ ต่อไปนะคะถ้าเราต้องการที่จะเปิดฉากหามุมนะคะให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ กดไปที่ปุ่มศูนย์เซตนะคะเพื่อทำการเซตศูนย์ค่ะ2ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะถ้าเราต้องการที่จะเปิดฉากหามุมให้คลายล็อกตัวกล้องค่ะ หมุนไปตามองศาที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราได้ค่าองศาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราทำการกดปุ่มโฮนะคะเพื่อทำการล็อกค่าองศาค่ะ เมื่อเราคลายล็อกตัวกล้องนะคะค่าองศาก็จะไม่เคลื่อนนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานเปิดฉากหามุมนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ